มาถึงแล้วครับ <coughs> โรงงานวันแรกครับ ดี ซี เก้าสาม สวัสดีครับชาวไร่สายอินดี้ครับผม วันนี้ พามาชม ดี ซี เก้าสาม นะครับโรงงานวันแรก ข้าวนี่นอนรอเลยนะครับ บรรยากาศก็ ไม่เป็นใจเอาซะเลยไม่มีแดดเลยครับวันนี้ครึ้มทั้งวันแน่นอน ครับมาถึงหน้างานแล้วครับ เกี่ยววันนี้ สิบไร่ครับผม นาของผมเองนะครับ นี่ครับ ข้าวล้มหมดไอ้ข้าวตั้งหมดครับเหลือแต่ข้าวล้ม นอนรอเลยครับ นี่ครับแล้วก็ยาวขึ้นไปนู่นสิบไร่นะครับผม สิบล้อกำลังถอยลงมาครับ เอาสิบล้อมาใส่ข้าวเลยครับ ถ้าบรรยากาศอย่างนี้ก็คงไม่ตากครับก็คงเอาไปขายทั้งหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่บาทนะครับ ฮีโน่สามสี่สี่ครับผม มาใส่ข้าววันนี้ มาถึงแล้วเดี๋ยวขอ รถเกี่ยวลงเทรลเลอร์ก่อนนะครับผม ติดตามดูนะครับวันนี้จะเป็นยังไง ครับ ดี ซี เก้าสาม ครับผม ตัวแอร์ โรงงานวันแรกครับ ขับโดยหัวหน้าช่างเทคนิคศูนย์อุดรนะครับผม มาสอนวิธีการขับให้นะครับผม ฟางตรงนี้จะละเอียดมากเลยนะครับ สังเกต จะละเอียดกว่า ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ สอบถามหัวหน้าช่างเขาบอกว่า พอรอบเครื่องมันเร็วแล้วก็ ระยะการนวดตู้นวดยาวขึ้นนะครับผมฟางก็เลยละเอียด ตัวนี้ไม่ได้ใส่ที่สับฟางนะครับ รถคันนี้นะครับรถคันนี้ซื้อมา ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าราคาเงินสดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทพอดีนะครับผม นี่เป็นตัวแอร์ นี่ผมดาวมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจ่าย เจ็ดแสนห้าหมื่น แล้วทางร้านช่วยดาวอีก หนึ่งแสนบาทนะครับผม ผ่อน สี่ ปีครับผม ปีละ สองแสนนิดๆ สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับ นี้ได้หนึ่งอุ้มแล้วนะครับผม นี่ครับข้าวเป็นข้าว เป็นข้าวไร่นะครับข้าวพันธุ์ หอมสกุลหรือว่าหอมภูพานนะครับ วันนี้เพิ่งแดดครับเมื่อวานฝนตก ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส ครับผมสองคัน เกี่ยวเสร็จแล้วไถเลยครับเพราะว่ารีบปลูกอ้อยนะครับผม ไถกบฟางเลยนะครับไม่เผาครับ ทำเป็นปุ๋ยหมักไปเลย อ่าครับวันนี้ สะใจคนดูแน่นอนครับได้ดูรถ แทรกเตอร์ด้วยครับผมรถเกี่ยวข้าวด้วยครับพร้อมกันเลย ไถตามรอยรถเกี่ยวเลยนะครับ ไถหมักไว้ก่อนนะครับผม อ่า รอยไถเงี้ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะมันมีฟางนะครับ นี่ครับ เกี่ยวข้าวออกเสร็จแล้วก็รีบไถปลูกอ้อยเลยนะครับผม ที่ตรงนี้เป็นที่ดอนนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด คันนี้ เป็นผานพวนครับเจ็ดใบ ส่วนคันนี้ผานพวนหกใบนะครับผม นี่ครับ คือ ฟางมันละเอียดครับก็เลยไถลง ปกติฟางมันจะออกมาเป็นเส้นๆนะครับ ถ้าเป็นของ ดี ซี เจ็ดสิบ หรือว่าของ ดี ซี หนึ่งร้อยห้าเนี่ยมันฟางจะออกมาเป็นเส้นแต่ของ ดี ซี เก้าสาม เนี่ยฟางจะเละเลยนะครับ มาครับมาดูรถเกี่ยวต่อ จะมืดๆหน่อยนะครับย้อนแสงฝั่งนี้ นี่ครับ อุ้ย จอมบอกว่าเย็นสบายครับติดใจไม่ลงเลยครับ <laughs> ครับเกี่ยวให้ได้เป็นอุ้มแล้วนะครับ ร้อนครับร้อนวันนี้อากาศร้อน เท่าที่ผมขับดูนี่ ผ่านเลยนะครับใช้ได้ว่าแรงดีครับ เครื่องไม่ค่อยโหลดเดินเจอข้าวล้ม หรือว่าหญ้าหนาๆเงี้ยเวลาเราดัน ดันไปเงี้ย แล้วมันก็เครื่องไม่ค่อยโหลดนะครับผม แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไอเนี่ยเป็นเกลียวดันแล้วเป็นคอสปริง นะครับผม แล้วถ้าเป็นปกติถ้าเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับก็คงจะข้าวจะไปติดที่คอจะพันตรงนั้นอ่ะจะเสียเวลาแต่อันนี้ไม่ค่อยพันเลยครับถือว่าไม่ไม่พันเลย นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจครับ ก็รุ่นนี้ถือว่าแนะนำเลยนะครับผม ถ้าไม่มีตู้แอร์นะครับเป็นธรรมดาก็ราคาที่หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม ถ้าเอาตู้แอร์ด้วยบวกเพิ่มขึ้นมาอีก เก้าหมื่นบาทเป็นหนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนบาทพอดีครับ วันนี้เกี่ยวสิบไร่ครับผม รถเกี่ยวไปไกลแล้ว มาดูรถไถบ้างครับฝั่งนี้อยู่ใกล้ๆ สำหรับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะครับ ราคาจะอยู่ที่ถ้าจำผิดก็ขออภัยนะครับ คือตอนนั้นมัน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น สี่พัน อะไรประมาณนี้แหละครับ ตัวรถราคาตัวรถบวกกับไดดันนะครับผม นี่ครับทำเกษตรยุคนี้มัน ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องพักหน้าดินนะครับ เพราะว่า คือยังไงอ่ะเราไม่ต้องพักหน้าดินเราสามารถ ข้าวก็สามารถปลูกบนที่ดอนได้แล้วนะครับผมทุกวันนี้ พันธุ์ข้าวหรือว่าพันธุ์อ้อยพันธุ์อะไรเขาปรับปรุงมา ดีแล้วนะครับ เราสามารถปลูกได้ในที่ที่แบบไม่เคยปลูกอะไรเงี้ยเนี่ยครับผมที่ดอนนะครับเนี่ย ข้าวยังสวยเลย มาดู ดี ซี เก้าสาม ต่อนะครับ สำหรับคันนี้ ขนาดบรรจุข้าวก็อยู่ที่ หนึ่งตันกับอีกเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับผม จะใหญ่กว่า ดี ซี เจ็ดสิบ ขึ้นมานิดนึง ดี ซี เก้าสาม รุ่นนี้นะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ สองเมตรกับอีกสิบแปดเซนนะครับผมหน้ากว้างปานเกี่ยวนะครับผม สำหรับน้ำหนักรถนะครับจะหนักอยู่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าอยู่ประมาณสี่ตันนะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวจะกินทั้งอ้อยทั้งข้าวเลยครับเข้าพร้อมกันเลย ดูการกินข้าวลงครับ โอ้เดินไม่ทันครับเร็ว ฟังเสียงเครื่องครับผม ข้าวลีบนะครับ ข้าวเป็นโรคครับผม ส่วนมากจะเป็นโรคเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ฝนไม่มาเลยแล้วข้าวก็จะรีบ เต็มอุ้มแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูการถ่ายข้าวนะครับ โอ้เกือบกิน ต้องหมุนก่อนนะครับต้นไม้เยอะ มาครับมาถอยมาถอยมา อุ้มที่สองนะครับนี่คืออุ้มแรก นี่ครับต้นข้าว ดูครับใช้เวลากี่นาทีนะครับ ข้าวก็ถือว่าสะอาดนะครับผม ตอนนี้ราคาข้าวโทรไปถามที่โรงสีเมื่อเช้านะครับเขาบอกว่า ให้ราคาข้าวสดนะครับอยู่ที่แปดบาท ก็เลยว่าจะตากแล้วก็ไปขายรอข้าวตอนข้าวแห้งดีกว่านะครับผม เพราะปกติปีที่แล้วราคาที่ผมไปขายข้าวสดถ้าเป็นข้าว ข้าวนาปีข้าวอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณสิบสองถึงสิบสามบาทนะครับ ทีนี้ราคาข้าวตกนะครับผมอาจเป็นเพราะคนทำเยอะหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ ร้อนเลยครับอากาศวันนี้ร้อนเมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับ แต่วันนี้ร้อนมากเลย แต่คนขับถ้าเป็นตู้แอร์เงี้ยไม่ร้อนครับสบายครับเกี่ยวได้ทั้งวันเลยครับผม ด้านหน้า ท่อส่งข้าวตัวนี้ส่งได้สูงถึงสี่เมตรยี่สิบหรือเปล่าเนี่ยครับไม่แน่ใจประมาณสี่เมตรสี่เมตรขึ้นนะครับ น่าจะที่สี่เมตรยี่สิบความสูงนะครับ ถังน้ำมันใหญ่ครับถังน้ำมันบรรจุน้ำมันได้ร้อยยี่สิบลิตรนะครับผม นี่ครับหมดแล้วเรียบร้อยครับ โอเคครับ ฝากกด ติดตามช่องชาวไร่สายอินดี้นะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ